ฉันมีสิว ฉันรูปร่างไม่ดี ฉันมีแผลเป็นบนใบหน้า คนอื่นก็บอกว่าฉันสวยแล้ว แต่ว่าฉันก็ยังกังวลอยู่ และฉันก็ส่องกระจกเกือบทุกวันเลย แล้วก็ยังกังวลอยู่นะ คุณอาจจะเป็นโรคนี้เรียกว่า body dysmorphic disorder นะครับ ยกตัวอย่างคนไข้ละกัน ถ้าใครมีอาการแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ อย่างคนไข้ตาม textbook ก็คือว่าเช่นมีความกังวลเรื่องเรื่องจมูกก็ได้นะฮะ แล้วก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งมันกังวลเรื่องจมูก แล้วก็พยายามจะส่องกระจกอยู่ตลอดเวลานะฮะ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็กังวลเยอะ แม่ก็ให้ออกเงินให้ไปทำจมูกนะ ก็ไปทำจมูกมานะฮะ พอทำจมูกช่วงแรกก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะ แต่ว่าก็จะมีความกังวลตลอดว่าจมูกมันเบี้ยว จมูกเบี้ยวนะฮะ ทุกครั้งที่เดินผ่านกระจกก็จะส่องนะ ส่องใช้เวลาส่องกระจกเป็นแบบ สี่ห้า ชั่วโมง ถ่ายรูปตัวเอง เซลฟี่ตัวเองนะฮะ แต่ทั้งที่บางทีคนอื่นก็จะบอกว่าจมูกคุณโอเคแล้วนะฮะ รอบตัวก็จะบอกคุณจมูกโอเคแล้ว แต่ว่าคุณก็จะรู้สึกว่ารอบตัวเนี่ยจ้องเราอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะจ้องเห็น defect ในจมูกของเราตลอดเวลานะ ทำให้คุณบางทีไม่กล้าไปใช้ชีวิตข้างนอก ไม่กล้าไปทำงาน ไม่มีความมั่นใจนะฮะ ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตนี่แหละนะฮะ จนบางทีรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขในการใช้ชีวิตเลยนะฮะ อันนี้เป็น typical เรื่องราวของคนไข้ในบางคนนะ เรียกว่า body dysmorphic disorder นะฮะ โรคนี้สำคัญคือว่ามันมี พบว่า สี่ในห้า คนที่เป็นโรคนี้นะฮะ มีความคิดไม่อยากอยู่เกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้เราไปดูเกณฑ์การวินิจฉัยโรคกันดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไร หนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะมี defect ในร่างกายนั้นจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าผู้อื่นภายนอกเนี่ยก็จะรู้สึกว่า defect ของคุณไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าตัวคุณเองรู้สึกว่า defect มันใหญ่มาก ที่สองคือคุณมีพฤติกรรมที่มันทำซ้ำๆเพื่อเช็ค defect ตรงนี้นะ เช่นเดินผ่านกระจกก็ส่องกระจกนะ ถามคนอื่นซ้ำๆว่าจมูกฉันเป็นยังไงนะสมมตินะฮะ อย่างที่สามมีความคิด defect ตรงนี้มันส่งผลกระทบให้คุณทรมานในการใช้ชีวิต แล้วก็ส่งผลกระทบกับงาน การเรียนหรือความสัมพันธ์กับคนอื่นนะฮะ จะทำให้คุณไม่กล้าไปออกไปใช้ชีวิตนั่นแหละนะฮะ ที่สี่ถ้าเป็นลักษณะของความกังวลเรื่องรูปร่างเนี่ย คุณต้องไม่เป็นโรคที่วินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องการกิน เช่นพวก anorexia bulimia เป็นยังไงลองเดี๋ยวผมแนบคลิปไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็ไอตัวโรคนี้นะฮะ ไอ body dysmorphic disorder เนี่ยข้อควรระวังของมันคือมันเป็นโรคทางจิตเวชอื่นร่วมด้วยได้เยอะนะ เช่นโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวลนะฮะ โรคทางปวดหาบุคลิกภาพต่างๆนะครับ ซึ่งมันต้องรักษาทั้งสองโรคควบคู่กันไปด้วยนะครับ มีการรักษาทั้งการกินยาแล้วก็การบำบัดนะฮะ การบำบัดจะมี concept คล้ายๆโรค โอ ซี ดี หรือว่าโรคย้ำคิดย้ำทำนะ การรักษาเรียกว่า อี อาร์ พี หรือ Exposure and Response Prevention นะฮะ ก็จะคล้ายๆว่าถ้าคุณมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องรูปร่าง ทำให้คุณเกิดความกังวล ทำให้คุณเกิดอาการย้ำทำ คือไปเช็ค ไปถามซ้ำๆ ไป ศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ทำให้คุณหายกังวลได้ในช่วงแรก แต่ระยะยาวทำให้ความคิดพวกนี้เป็นมากขึ้น การบำบัดก็คือการลดพฤติกรรมการเช็คตรงนี้นะฮะ คอนเซ็ปต์ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจบำบัดก็ต้องคุณว่าควรต้องพบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ที่บำบัดได้ นะครับ ก็ตัวโรค body dysmorphic disorder ไม่ได้พบบ่อย แต่ว่าผมคิดว่ามันถูกซ่อนอยู่ในสังคมค่อนข้างเยอะนะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนมาหาหมอโรคนี้นะเขาก็จะไปหาแต่หมอศัลยกรรมหมอความงามเนี่ยนะเพื่อปรับรูปหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคนี้ก็ลองถามได้ในคอมเมนต์นะครับ